ทักทายทุกคนตอนเย็นนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำแกงเห็ดสูตรเร่งด่วน <laughs> สูตรหิวข้าวแฮง เร่งด่วนสุดๆ เพื่อที่จะให้มันได้กินเร็วๆ <laughs> นี่ เร่งไฟแบบสปีดเลยค่ะทุกคนค่ะ ใช้ไฟแบบแรงเต็มสปีดเพื่อที่จะให้ได้กินเร็วๆ เนาะพี่น้อง ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที น่าจะได้กิน <laughs> เพราะว่าหิวมาก เครื่องปรุงใส่ทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ก็จะมีน้ำปลาร้า ผงชูรส รสดี เกลือ พริกนะคะทุกคน นี่ แล้วก็หอม แล้วก็มะขามเปียก มะขามสดนะคะทุกคน แหม่มก็ใส่ลงไปเลยเนี่ยตอนนั้น ดู มีเห็ดฟางกับเห็ดนางรม รวมสองอย่างใส่ด้วยกันเลยค่ะทุกคน เห็ดก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะ สีมันเริ่มจะออกใสแล้วค่ะทุกคน หนูแหม่มก็จะมาใส่ อะไรนะ เขาเรียกนะ เขาเรียกอะไรนะ แป้งมันค่ะทุกคน ใส่แป้งมันแทนข้าวคั่ว เออ แทนอันนี้เลย ใส่แป้งมันแทนข้าวเบือ เนื่องจากว่าข้าวเบือไม่ได้แช่ ก็เลยต้องใส่แป้งมันแทน เพื่อให้น้ำของมันมีน้ำมีนวล คือแบบว่า อะไรนะ หนึบหนึบหนึบหน่อยอะนะ ให้มันรู้สึกแบบนัวๆ เนาะ เออ ก็เลยใส่แป้งมันค่ะ ใส่แป้งมัน ย่านางก็ไม่มีเวลาไปเก็บนะคะทุกคน <laughs> ย่านางก็ไม่ได้ใส่ เอาแบบนี้ละหิวแฮงหลาย ก็เลยใส่เอาส่ำนี้ก็พอนะทุกคน เดี๋ยวรอให้แป้งมันมันสุกก่อนนะ ตอนแรกใส่น้ำน้อยเดียว น้ำมันออกจากเห็ดหรือจั่งใดก็บ่รู้นะทุกคน น้ำมันน่าจะออกจากเห็ดนี่แหละ เพราะว่ามันเริ่มมีขึ้นเยอะเลยนี่ เขาถึงได้บอกว่าเวลาแกงเห็ดให้ใส่น้ำออเจาะเนาะ หนูแหม่มก็ใส่น้ำออเจาะ แต่พอเวลาเห็ดมันสุกมันยุบตัวมันมาจากไหนก็ไม่รู้นี่ น้ำเยอะอยู่พอสมควรนะทุกคน หนูแหม่มก็จะชิมรสดูก่อนนะจ๊ะ หิวข้าวหลาย <laughs> ตาลาย ต้องเพิ่มเกลือแล้วแหละ มันรู้สึกจางๆ มันรู้สึกจางๆ มาก ใส่เกลือลงไป ประมาณนี้ น่าจะพอดี เห็ดนี่มันคือแบบว่าเห็ดมันสดเนาะ มันเลยมีความหวานนะคะทุกคน หนูแหม่มก็เลยรู้สึกว่ามันหวาน หวานจากเห็ดนั่นแหละ เพราะว่าอันอื่นก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย แค่นี้ก็น่าจะกินได้แล้วนะทุกคน นี่ดู แค่นี้ก็น่าจะได้อยู่นะ สูตรเร่งด่วนของหนูแหม่ม ได้เห็ดมารีบๆ ล้างเลย รีบๆ ล้างแล้วก็รีบๆ ล้างแล้วก็รีบๆ แบ่งเห็ดให้มันเป็นสองซีกเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าเห็ดมันเป็นแบบก้อนๆ อะ เวลากินมันจะมีน้ำข้างในแล้วมันจะทำให้ปากเรามันพองได้ทุกคน ได้ที่แล้วค่ะ ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยนี่ อีตู่ 5 บาท หนึ่งกำมือบักใหญ่ ใส่ลงไปให้หมดเลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินผักอีตู่ เวลาแกงเห็ดต้องใส่ผักอีตู่เยอะๆ ผักอีตู่หรือผักอะไรนะ อีตู่น่ะเนาะ เขาเอิ้นหยังก็ ใบอะไรอะ ใบแมงลัก เออ ผักอีตู่หรือใบแมงลักนี่ค่ะทุกคน นี่แหละ ใส่ลงไปให้หมดเลย มันก็หอม หอมมากเลยค่ะ แค่นี้ก็น่าโซ้ยแล้วนะ น่ากินสุดๆ เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ ได้เวลากินข้าวแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้า ว้าว ร้อนๆ แบบนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ อีก อื้อหือ มันลวกปากแน่นอน <laughs> ใส่แป้งมันแล้วมันก็ดูแบบนี้แหละค่ะทุกคน นี่ มันก็ดูน่ากินกว่าเดิม ไปค่ะทุกคน ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ